องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีค่ะจัดโครงการฝึกอบรมการถ่ายโอนภารกิจการจดทะเบียนพาณิชย์ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดราชบุรี นายพงศักดิ์กิจประเสริฐรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีเป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมการถ่ายโอนภารกิจการงานจดทะเบียนพาณิชย์ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตจังหวัดราชบุรีที่ห้องประชุมชั้นสี่องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีโดยมีว่าที่ร้อยตรีธนูธาดาพงศ์หัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกล่าวถึงการจัดงานครั้งนี้ว่าเพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประกอบด้วยเทศบาลและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในระดับตำบลในเขตจังหวัดราชบุรีจำนวนหนึ่งร้อยสิบเอ็ดแห่งที่ได้รับการถ่ายโอนภารกิจการจดทะเบียนพาณิชย์ให้มีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติงานจดทะเบียนพาณิชย์เพิ่มขึ้นรวมทั้งสามารถนำความรู้ที่ได้รับจากการอบรมไปเป็นแนวทางของการปฏิบัติงานให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลแก่องค์กรต่อไปสำหรับการอบรมโครงการดังกล่าวมีผู้เข้ารับการอบรม สองร้อยห้าสิบ คนของพื้นที่ในจังหวัดราชบุรี
ธีระสัตยกุล นะครับท่านเท่าที่พวกเราทราบข่าวนะครับท่านทางองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับทุกแห่ง ซึ่งในวันนี้หลายๆอย่างนะครับเอ่อที่ที่เราทำอยู่ แล้วก็มีสจ ที่เป็นทนายความนะครับและทีนี้ก็มีท่านทางนี้นะครับไว้ให้ทางเทศบาลนะครับอบตครับแล้วก็ รอคิวนาน